ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ มานำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่นสี่ไปนะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับ เข้าสี่เก้าสามนะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าวิ่งก็เข้ารอบปกตินะครับ เมื่อวานนะครับสำหรับสายรูดนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเก้าก็มาเยอะเหลือเกินนะครับ มีเก้าเก้า ศูนย์เก้า เก้าสามนะครับ สำหรับพรุ่งนี้คงจะเก้าไม่มานะครับ คงจะมาอำลานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ เด็ดๆนะครับ ในงวดวันที่เก้าพฤษภานะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เข้าเฮงๆปังๆเลยนะครับ เด่นนะครับ เด่นเน้นลูดนะครับ วิ่งลูดเลยนะครับ งวดวันที่เก้านะครับ ก็จะมีเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ รับรองเอาเก้ามานะครับ พรุ่งนี้รับรองเอามาไว้ตัวหน้าแน่นอนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ คอยดูนะครับ แอดมินคิมฟันธงนะครับ ครับผม ผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่เก้านะครับ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แอดมินก็เขียนผิดนะครับ ไปเขียนหกสิบห้านะครับ ยังไม่สิ้นปีนะครับ หกสิบสี่นะครับ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องว่า เอ้า ยังไม่ปีหกห้าเลยนะครับ เน้นรูดหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ อ่า เด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เน้นรูดเน้นวิ่งนะครับ ในงวดวันที่เก้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชค แอดมินคิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ แอดมินคิมพารวยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ